โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะครับ ก็คือจะมีมาให้เลือกเราแบบ 2 แบบเลย ก็คือจะเป็นฝั่งของนินจา หรือว่าจะเป็นฝั่งนักรบโลกหรือสำหรับสาวก Overdrive ครับมีการ์ดรีบีมาให้ 2 ใบก็คือ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ เราอยู่กับ Buddyfight ที่เป็น Buddyfight New Drive Booster Set ชุดที่ 2-2 กับ Cyber Ninja Squad ครับ นี่แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าสายการเล่นธีมการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าใครที่รอคาตานะเวิลด์เนี่ยกล่องนี้ไม่มีผิดหวังครับ เพราะว่าเขาจัดมาให้เต็มๆเลยคาตานะเวิลด์ทั้งกล่องนะครับสำหรับในกล่องนี้นะครับด้านในด้วยความที่มันเป็น Booster Set นะครับก็คือเหมือนเดิมเลยมันจะไม่มีสนามอะไรมาให้นะครับแล้วก็ 1 กล่องยังไม่สามารถเล่นได้นะครับทุกคนสำหรับกล่องนี้จะพิเศษหน่อยก็คือจะสามารถซื้อ 4 กล่องแล้วก็นำไปจัด deck คาตานะเวิลด์ได้เลยนะครับแถมได้ถึง 2 สายด้วยนะ แน่นอนครับหลังกล่องมีการ์ดสุ่มเหมือนเดิมเดี๋ยวขึ้นให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สุ่ม 1 แบบจาก 3 แบบในรูปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไรนะครับ อันนี้มีเป็นแบบคำศัพท์บัดดี้ไฟน่ารู้เนาะก็ถ้าเกิดใครเพิ่งหัดเล่นใหม่ก็แนะนำให้อ่านนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้ไม้ตายอย่างนี้ผมว่าใช่แน่นอนอย่างเงี้ยผมว่าใช่ปุ๊บนี่ไงมาแล้วครับกระบวนท่ารับค่ายกลสังหารนะครับนี่ไหนๆเปิดได้แล้วเดี๋ยวผมให้ดู skill เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนไปดู skill นะครับให้ดูเป็นแบบว่าฟอยล์ปั๊มนูนนะครับเนี่ยอันนี้เป็นไม้ตายเซตเนาะเขาจะบอกว่า cast cost นะครับจะเลือกการ์ด1ใบจากบนมือกองการ์ดหรือว่าช่อง drop เรานะครับเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ในสภาพคว่ำหากคุณเลือกจากกองการ์ดเนี่ยสับกองนะครับแล้วก็เราสามารถดูการ์ดใน soul ของการ์ดนี้แล้วก็ร่ายกระบวนท่ารับจากใน soul ของการ์ดนี้ได้โดยจ่าย cast cost นั่นเองนะครับนี่สำหรับคาตานะเวิลด์ในกล่องนี้นะครับก็คือจะมีมาให้เลือกเราแบบ 2 แบบเลยก็คือจะเป็นฝั่งของนินจาหรือว่าจะเป็นฝั่งนักรบโลกหรือจะเรียกว่าเป็นฝั่งของขบวนอสูรก็ได้นะครับผมขบวนอสูรไม่ใช่ร้อยอสูรนะถึงมันจะธีมเดียวกันก็ตามนะครับเดี๋ยวเราขอเริ่มจากทางฝั่งนินจาก่อนแล้วกันนะครับคือทางฝั่งนินจาเนี่ยมันจะเป็น deck ที่เล่นเกี่ยวกับประมาณเทคนิคเนาะก็คือมันจะประมาณว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้การ์ดอะไรอ่ะมันจะมีแบบถ้าเกิดนึกไม่ออกนึกถึงแบบเวลาอีกฝ่ายเขาไล่เวทตัดเวทอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นการขัดฝ่ายตรงข้ามป่วนฝ่ายตรงข้ามประมาณนั้นนะครับมันจะมีส่วนใหญ่ก็จะแบบพวกติดเนมพวกวิชานินจาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูความสามารถบางใบนะครับใบแรกของเรานะมี Buddy Gift ด้วยนะครับกับ Nano Machine Ninja สกิคังนี้เนาะก็มีความสามารถกับ Nano Machine Body ครับ Replacement เนาะหากการ์ดเนี่ยถูกทำลายนะครับเราสามารถทิ้งการ์ดที่ไม่ใช่การ์ด monster 1ใบจากในมือนะครับหากทำเนี่ยการ์ดนี้ยังอยู่ในสนามนะครับก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างจะใส่การ์ดที่ไม่ใช่ monster ไปประมาณนึงเลยแหละนะครับ อันนี้เป็นจิรายะมี move นะครับผม โทบิคาโตะนะครับ อันนี้จะเป็นพวกนินจาพวกว่าติดเผ่าพวกดินน้ำลมไฟอะไรด้วยนะ นี่ครับผม อันนี้เป็นชิเดนนะครับชิเดนมันนี้ดีมากนะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเปลี่ยนมือนะครับหรือว่าเนี่ยจ่าย1 gauge แล้วก็หาคำโจการ์ด2ใบนะครับเนี่ยต้องแต่ว่าต้องทิ้งวิชานินจาด้วยนะ นะครับเป็นการเปลี่ยนมือดี อันนี้ฮายาเตะครับผม คิริงาคุเระไซโซ เบงเคนะครับ คาชินโคจินะครับ อันนี้นี่คือแบบลงมาปุ๊บดูมือฝ่ายตรงข้ามหมดเลยนะแล้วก็คู่แข่งไม่สามารถจะ link attack ใส่การ์ดใบนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่า world ไหนที่พลังโจมตีต่ำๆเนี่ยโอ้ลำบากนะเพราะว่า defense ตั้ง 5,000 เนี่ย อันนี้เป็นเซเมนะครับผม Slashing Ashura นะครับ ฟูมะโคทาโร่แล้วก็อันนี้เป็นวิชานินจาลูกบอลเหล็กนะครับก็คือเป็นบวก 3,000 Defense บวก 3,000 Power แล้วก็ได้รับ Counter Attack นะครับก็คือเป็นการ์ดสามัญประจำทุก world แหละทุก world ทุกสายนะครับอ่ะ อันนี้จะเป็นแบบนินจาหลักๆนะครับแล้วก็ จะเป็นเขาเรียกว่าเซตการไม้ตายของฝั่ง <laughs> คาตานะเวิลด์เลยนะครับผมกระบวนท่ารับค่ายกลสังหารเนาะอันนี้คืออันเดียวกับที่เราสุ่มได้นั่นแหละนะครับทีนี้เนี่ยค่ายกลสังหารนะครับมันจะมีกระบวนท่ารับที่ให้มาในกล่องเนี้ย3ท่าด้วยกันนะครับ ก็เวลาใช้ก็คือแบบเอามาเซตหมอบไปเงี้ยแล้วเกิดว่าอันไหนมันตรงเงื่อนไขมันก็ปึ้มปั้มเซอร์ไพรส์ฝ่ายตรงข้ามนะครับ อย่างตัวของ ทลายดวงดาวนะครับมันจะเป็นเนี่ยมันจ่าย3 gauge หมดเลยนะทั้ง3อันนะครับอย่างของตัวทลายดวงดาวเนี่ย ถ้าเกิดคู่แข่งร่ายการ์ดเวทมนต์ใช่ไหมจะยกเลิกการ์ดเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังร่ายแล้วก็สร้างความเสียหาย3 life ใส่คู่แข่ง3 life นะครับผม อันนี้ก็เป็นเขี้ยวจันทราเขี้ยวจันทราเนี่ยจะทำงานเมื่ออีกฝ่ายร่ายการไม่ตายก็คือยกเลิกการไม่ตายที่คู่แข่งร่ายแล้วก็สร้างความเสียหาย3ใส่ life คู่แข่งนะครับ ส่วนดาวตกอ่ะดาวตกจะเป็นถ้าเกิดคู่แข่งสั่ง item โจมตีใส่เราเนี่ยทำลาย item 1ใบนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง3 life 3 life นะครับซึ่ง item ในยุคแรกนะครับไม่ต้องห่วงเลยมันไม่มีการถูกทำลายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะทำลายได้แน่นอนเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ item ทีนี้ต้องบอกว่า item เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง ใส่ของฝั่งอันนี้ก็ได้นะมันไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับเพราะว่า ใส่ฝั่งไหนก็ได้ขบวนอสูรหรือว่านี่ก็ได้นะครับมันไม่ได้มีผลขนาดนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็น item vanilla ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับส่วนนี้เนี่ยจะเป็น item มูเนจิกะนะครับก็คือเมื่อจบ turn ของเราเนี่ยสามารถทิ้งการ์ด จากมือ1ใบถ้าเกิดว่าหากไม่ทิ้งเนี่ยการ์ดนี้ถูกทำลายนะครับก็คือเป็นการ์ดที่มันไม่มี cost ไม่มีอะไรเนาะแต่ว่าแลกกับ power 5,000 critical 2 แล้วก็มี penetrate ด้วยนะครับมันก็ต้องมีเสียอะไรกันบ้างตอนจบ turn ไม่งั้นมันก็แบบว่ามันจะดูแบบว่าเก่งเกินไปนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นฝั่งของนักรบกระโหลกหรือว่าจะเรียกเป็นฝั่งของขบวนอสูรก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยตัวฝั่งขบวนอสูรนะครับมันจะเล่นเป็นประมาณว่าลงมาปุ๊บส่วนใหญ่ขบวนอสูรเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่สนามนานครับมันจะลงมาปุ๊บเดี๋ยวจบ turn ก็ตายหรือว่า skill ส่งมันลงไปตายใน drop เลยก็มีเช่นกันครับแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยการที่ใบจะมี skill เช่นแบบว่ายามิกิสเนะเนี่ยมี buddy gift ด้วยนะ call cost จ่าย1 gauge แล้วก็ To Darkness นะครับเมื่อนักรบกระโหลกของเราสร้างความเสียหายคู่แข่งนะครับเราสามารถนำการ์ดนั้นลงช่อง drop หากทำจั่วการ์ด1ใบก็คือถ้าเกิดตีสร้างความเสียหายแล้วอ่ะก็เอามาลง drop แล้วก็จั่วการ์ด1ใบเลยนะครับมันก็จะได้มือมาเพิ่มด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่เนี่ยเราก็หลวกมันจะชอบแบบตายตอนจบ turn อยู่แล้วใช้ skill เนี้ยเท่ากับว่าเราใช้ skill เนี้ยส่งไปตายเลยดีกว่านะครับชิเมนไซนะครับเป็นไซส์1ที่พลังค่อนข้างสูงนะ 4,000 แล้วก็มี penetrate นะครับตอนจบ turn ทำลายการ์ดใบนี้ใช่ป่ะถ้าเกิดมีใบนี้ปุ๊บใส่รุ่มทำลายใบนี้ก็คือชิงทำลายไปก่อนเลยได้มือฟรีด้วย1ใบแล้วก็ใบนี้ก็ไม่ต้องตก drop จากความสามารถตัวเองตอนจบ turn นะครับเพราะว่าเราส่งเขาไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ามันต้องสร้างความใส่ร้ายคู่แข่งได้นะ <laughs> มีติดนิดนึงนะครับอันนี้คูบิลิคิรินารินะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่มี move เนาะอันนี้ไม่มีความสามารถอะไรนะครับอันนี้คาบุโตะคุมะนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเป็นด้วงหรือว่าจะเป็นหมีนะครับตัวนี้ <laughs> ability เนียม per turn นะครับติดเคาน์เตอร์ด้วยถ้าเกิดคู่แข่งสั่งโจมตีเนี่ยเราสามารถจ่าย1 gauge แล้วก็นำการเนี้ยจากบนสนามเราลงช่อง drop นะครับหากทำก็คือยกเลิกการโจมตีเนาะยาไมเฮบินะครับผมถ้าเกิดการที่เข้าสู่สนามนะทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งที่มีไซส์1หรือต่ำกว่านะครับหากทำลายเนี่ย heal 1หน่วยแล้วก็เห็นบ้างเมื่อจบ turn ทำลายการ์ดใบนี้นะครับดาบพยัคฆ์กูเรนเอ็นบุนะครับถ้าเกิดการนี้ถูกนำลง drop จากความสามารถการเราในช่วง attack phase นะครับ heal 1หน่วยนั่นเองกาโรโอนะครับจ่าย1 gauge แล้วก็หากทำ turn นี้การนี้ได้ double attack แล้วก็ power บวก 3,000 แล้วก็เมื่อจบ turn ทำลายการ์ดนี้เห็นป่ะมันจะตายตอนจบ turn หมดเลยเพราะฉะนั้นว่ามันมี skill อะไรที่แบบว่าถ้าเกิดทำให้มันทำลายได้แล้วได้รับประโยชน์ใช้มันไปเถอะครับอันนี้เป็นกาดูโอนะครับอันนี้ไม่มีอะไรเนาะก็คือแบบว่าเอาจาก drop ยัสโซธรรมดาเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไม้ตายคำตัวโลหิตไหลหลั่งนะครับผมก็คือถ้าเกิดคู่แข่งมี life 4หน่วยหรือต่ำกว่านะครับแล้วก็คู่แข่งต้องมีการ์ดบนมือเนี่ย2ใบหรือต่ำกว่าด้วยนะจ่าย2 gauge แล้วก็สร้างความเสียหายใส่ร้ายคู่แข่ง4หน่วยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแบบว่าการ์ดเวทมนต์เฉพาะของทางฝั่งขบวนอสูรเนาะก็อันนี้เป็นตัดเวทนะครับแต่ว่าเป็นตัดเวทที่ต้องมี drop เรามีนักรบกะโหลกอยู่เนาะมันบอกว่าครั้งต่อไปเนี่ยที่ monster นั้นจะถูกทำลายจากการโจมตีการนั้นจะยังอยู่ในสนามแล้วก็ได้รับ power บวก 3,000 แล้วก็ counter attack นะครับแล้วก็ทางกลับสู่โยมาโร่นะครับใบนี้จะเป็นใบที่ออกมาเพื่อแก้ปัญหาการถูกทำลายตอนจบ turn นะครับแบบกลัวเราไม่มีของเล่นก็คือใบนี้เนี่ยมันจะสามารถจ่าย1 life เนี่ยแล้วเราจะ call นักรบกะโหลกที่มีไซส์1หรือว่าต่ำกว่าจาก drop เราได้โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับซึ่งในกล่องนี้เนี่ยมันจะมีพวกนักรบกะโหลกที่เป็นแบบว่าไซส์1มาให้เนี่ย5ใบเลยเห็นไหมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นว่าโอกาส call ได้เนี่ยเยอะมากมีแบบไซส์2ไซส์3บางใบเองนะครับผมทีนี้หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันใบมันหายไปไหนมันไม่ได้มีแค่นี้นี่แต่ผมแยกมาให้แล้วทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดเวทมนต์ของทางที่แบบว่าจะไปใส่ฝั่งนินจาก็ได้ หรือว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับทางฝั่งของนักรบกะโหลกก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ติด name ไม่ได้ติดอะไรเรียกว่าเป็นการ์ดสามัญประจำคาตานะก็ว่าได้นะครับผม อย่างใบนี้เนี่ย มันติดขบวนอสูรใช่ไหมแต่ว่ามันจะไล่ได้เมื่อ monster เราถูกทำลายนะครับ ก็คือทำลาย monster 1ใบในสนามคู่แข่งนะครับ ซึ่งไอการที่ monster ถูกทำลายเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเล่นสายนักรบกะโหลกแล้วก็มี monster ที่ถูกทำลายนะครับ อันนี้จะเป็น จ่าย1 gauge ครับ หากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack ยกเลิกการโจมตีนะครับประมาณนั้นก็เป็นการยกเลิกการตีอะไรพวกนี้แหละแล้วก็ อันนี้ครับจะมีฝั่งขวา กับฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้มันจะแบบว่าเมื่อฝั่งขวาถูกตี อันนี้จะเป็นเมื่อฝั่งซ้ายถูกตีนะครับ ก็คือจะใช้ได้ มันจะเป็นการยกเลิกการโจมตีแล้วก็ทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งก็คือ skill เหมือนกันเลย แต่ว่าจะออกผลเมื่อ ฝั่งตีอีกฝ่ายตีฝั่งขวาเรากับอีกฝั่งตีฝั่งซ้ายของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็วิชาแทนกายนะครับ ก็คือเป็นการยกเลิกการโจมตีนั่นแหละนะครับ วิชาวางระเบิดก็คือทำลาย item นะครับผม ตำรานินจานะจะเป็น เขาบอกว่าให้นำวิชานินจา1ใบจากมือเข้าสู่การนี้ในสภาพคว่ำนะครับ หากทำได้จั่วการ์ด1ใบนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้เอาเข้าฟรีๆแน่นอนเนาะ แล้วก็เราสามารถดูการ์ดใน soul ของการ์ดนี้ครับ แล้วก็ไล่วิชานินจาใน soul ในการ์ดนี้โดยใส่ค่า cast cost ได้นะครับ คันฉ่องวารีครับ เป็นการ์ดฟาร์ม gauge ก็คือได้ชาร์จ3 gauge เลยนะครับ อันนี้การ์ดที่สุดยอดที่สุดของคาตานะตอนนี้นะครับ กับวิชาระเบิดสู่นรกภูมิเนาะ เป็นการ์ดเซตนะครับ จ่าย1 gauge แล้วก็เลือกการ์ด1ใบจากกองเลยนะ เข้าสู่ soul ของการ์ดเนี่ยในสภาพคว่ำจากนั้นสับนะครับ เมื่อ monster เข้าสู่สนามของคู่แข่งเนี่ย เราสามารถดูแล้วก็แสดงใน soul ครับ ในเนี้ยหากการ์ดที่แสดงแต่มีไซส์เดียวกับ monster ที่คู่แข่งเอาเข้าสนามนะทำลายการ์ดนั้นแล้วก็สร้างความเสียหาย2 life ใส่พลังชีวิตคู่แข่งนะครับ <laughs> นั่นแหละนะครับ เอา1เอา2ใส่อะยังไงก็โอกาสโดน 50% ขึ้นไปแน่นอนนะครับ เพราะว่า monster ที่แบบ แรกๆเล่นกันไม่ค่อยมีใครเล่นไซส์3เท่าไหร่อะ ยกเว้นนี้ตอนดูเอสซิเกอร์มันมานะ แต่ว่าช่วงนี้ก็แหละ 1-2 นะครับกำลังดีเลย Buddy Gift ของเราทั้ง2ใบนี้เอาเริ่มจากตัวยามิกิซึเนะก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ Buddy Gift เนี่ย ก็คือจ่าย1 gauge นะครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบ แล้วก็ call นักรบกะโหลก1ใบจากช่อง drop โดยจ่าย call cost นะครับ ก็คือเป็นการ์ดที่เอามา support ของสายเขาเลยแหละ ส่วนสกิคังเงะเนี่ยก็คือเมื่อถูกทิ้งจากมือโดยความสามารถ buddy เรานะครับ ได้ heal 1หน่วยก็ เอามาใช้กับ skill ของสกิคังเงะนั่นแหละนะครับ ก็คือแบบที่เขาบอกว่าสกิคังเงะมันจะทิ้งเพื่อไม่ให้ตัวเองตายใช่ไหมล่ะก็ทิ้งใบนี้ไปก็คือ ทั้งไม่ตายแล้วก็ได้ heal ด้วยนะครับ2ใบนี้เลยฮะ ต่อไปเป็นของฝั่ง generic นะครับ คือ generic เนี่ยอันนี้ก็คือจะมีให้ item มาเป็น Burning Bow นะครับ แล้วก็ Castling อันนี้เป็นการ์ดที่ไว้ใช้ป้องกันเนาะหรือว่าเป็นแบบการ์ดยกเลิกการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack นะครับแล้วก็ Gambit เนี่ยก็คือเป็นนำการ์ด1ใบนำมา monster 1ใบในสนามเรากลับขึ้นมือนะครับก็อาจจะเอามาใช้ combo เกี่ยวกับว่าเมื่อลงสนามอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ Ultimate Buddy ครับใบนี้นี่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยเพราะว่าเขาบอกว่าตราบที่ไอการ์ดนี้อยู่ใน zone buddy เรานะครับการ์ดนั้นได้รับ power บวก 5,000 นะครับซึ่ง มันก็คือนำการ์ดนี้เข้า soul ของ buddy บนสนามเราได้เลยนะครับจ่าย1 life เองนะ แล้วก็ การ์ด original ของคนไทยครับกับ คิซึเนะนะครับเป็นนักกษัตริย์สุนัขนะครับหรือว่าปีจอนั่นเองเนาะ กับการความสามารถที่บอกว่า call cost จ่าย1 gauge นะเมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้ตีใช่ไหมนำการเนี่ยบนสนามเราลง drop นะครับโอ้โห หากเรามี12นักกษัตริย์ใบอื่นบนสนามนะครับจั่ว1ใบโอ้เสียดายเสียดายไม่ติดขบวนอสูรนะครับไม่งั้นเอาไปเล่น combo กับไอตัว นักรบกะโหลกอะไรพวกนี้ไม่ติดนักรบกะโหลกไม่งั้นเราแบบว่าเอาไปเล่น combo ได้เลยนะ แต่ว่า art สวยจริงครับผมยังชอบเลย สำหรับสาวก Overdrive ครับ มีการ์ดรีบีมาให้2ใบก็คือมีขบวนอสูรนะครับพิธีราวิญญาณนะ cast cost คือทำลายนักรบกะโหลกบนสนามเรา2ใบนะครับ counter card name per turn นะครับ จั่วการ์ด2ใบหากในช่อง drop เรามีนักรบกะโหลกหรือว่าขบวนอสูร5ใบหรือมากกว่าได้จั่วเพิ่มอีกใบนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ Existar Evikai Ribi นะครับผม อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น ability name per turn เนาะ Existar นะครับระหว่าง attack phase ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยดู top deck เรา5ใบนะครับแล้วก็ call monster จากที่ดูไม่เกิน1ใบโดยจ่าย call cost นะครับที่เหลือเรียงไว้ใต้กองนะครับการที่ call โดยความสามารถนี้จะเป็นไซส์0จนกว่าจะออกสนามนะครับแล้วก็ double attack soulguard เนาะ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับกล่องนี้เนาะก็วางจำหน่ายแล้วครับวันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็คือสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านท่านเลยหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับมีเช่นกันเนาะโอเคประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe ให้กับช่อง Mewtation ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับลืมบอกนะครับ กล่องนี้นะครับห้อย flag มาด้วยนะเป็น flag คาตานะเวิลด์1ใบนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย4กล่องจัดเล่นได้แน่นอนแล้วก็มี flag ให้ใช้แบบ เหลือเฟือนะครับทุกคน